ค่ะเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ ถ้าพูดถึงคะแนนก็จะได้เอาคะแนนมาเปรียบเทียบกันว่าใครดีกว่าใครเก่งกว่า ตัวอย่างนะคะ เช่นคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์เราตำแหน่งแบบเป็นเปอร์เซ็นไทล์ที่ แปดสิบ ก็จะบอกว่าในร้อยคนเขาชนะคนมา แปดสิบ คน แบบนี้เขาจะบอกได้ว่าคนที่ได้เปอร์เซ็นไทล์ที่ แปดสิบ คะแนนดีกว่านะคะ คนที่ได้เปอร์เซ็นไทล์ยี่สิบห้า ก็จะคะแนนสอบของนักเรียน ยี่สิบ คนนะเนี้ยก็คือยังไม่มีการไปจัดอันดับภาคชั้นอะไรทั้งสิ้นนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่นะคะ สูตรเนี่ยก็จะต่างกับแบบที่แจกแจงความถี่นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้อ่ะเราก็เลือกใช้สูตรที่ถูกต้องนะคะ ก่อนอื่นขั้นแรกเราจะต้องเรียงข้อมูลซะก่อน เรียงข้อมูล เลยจะได้ดูว่าสุดท้ายแล้วเรียงได้ครบจริงๆนะคะอ่ะก็เรียงเริ่มจากน้อยที่สุดก่อนก็จะเป็น สามสิบ พี่เอามาเขียนไว้ตรงนี้ จะได้แบบเรียงไปเลยจะได้ดูว่าครบ ยี่สิบ ต่อมาก็จะเป็น สามสิบสอง นะคะ แล้วก็ สี่สิบแปด ห้าเนาะ สี่สิบห้า มีสองตัวด้วยนะคะ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า ที่เขียนมาเนี่ย เจ็ดสิบห้า แล้วอีกตัวเขียนมา นะคะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับเราเราแค่มาเขียนไว้ข้างหลังเฉย
ข้อหนึ่งนะคะกำหนดให้ข้อมูลดังนี้ สิบห้า ยี่สิบสอง สิบแปด ยี่สิบเจ็ด สามสิบ ยี่สิบห้า สิบเก้า สามสิบสาม ยี่สิบเจ็ด สามสิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สิบเจ็ด สามสิบสาม และ สิบสี่ อ่ะ ให้นักเรียนหาข้อหนึ่งนะคะ P สิบห้า อ่ะข้อสอง P ห้าสิบ ข้อสาม P หกสิบ อ่ะใครตอบข้อไหนได้นักเรียนยกมือเลยนะคะ
ทำใส่สมุดเหรอ
ค่ะทำใส่สมุด อ่ะใครตอบข้อไหนได้นักเรียนยกมือแล้วเดี๋ยว
N คือตำแหน่งทั้งหมดก็มีสิบห้า สิบห้าบวกกับหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งร้อย สิบหกส่วน หนึ่งร้อย คูณสิบห้า เท่ากับ ที่สิบห้า แปดเท่ากับ สิบห้าจุดแปดครับ
ห้าจุดแปดเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะตบมือให้เพื่อนนะคะ เก่งมาก
หา P ห้าสิบ นะครับ
ค่ะ
จาก
ค่ะเหลือ P หกสิบ
สมการก็คือ
P หกสิบ
R ส่วน หนึ่งร้อย เพราะว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ time ก็คือส่วนร้อย คูณกับ N บวกหนึ่ง R ก็คือห้าสิบส่วนร้อย คูณกับ n ก็คือมีทั้งจำนวนทั้งหมด สิบห้าจำนวนนะครับ สิบห้าบวกหนึ่งก็เป็น สิบหก ก็จะเป็น ห้าสิบ ส่วนร้อย คูณกับ สิบหก ห้าสิบคูณสิบหกก็เท่ากับ แปดร้อย ส่วนร้อย แปดร้อยส่วนหนึ่งร้อยก็เท่ากับแปดนะครับ
เอาแก้วแก้ว
แล้ว จำ และจำนวนที่แปดก็คือ ที่เรียงจากน้อยไปมากแล้วก็คือ ยี่สิบห้า ครับ ตำแหน่งที่ตำแหน่งที่แปดก็คือ ยี่สิบห้า ครับ คำตอบก็คือ ตำแหน่ง ที่ แปดเท่ากับ ยี่สิบห้า ครับ
อ่ะถูกต้อง อ่ะเหลือข้อสุดท้าย
ก็เป็นศูนย์
อ่ะก็เป็นศูนย์
มันก็เป็นเก้า
อ่าก็ตำแหน่งที่เก้าคือเท่าไหร่ล่ะ ดูซิตำแหน่งที่เก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็คือยี่สิบเจ็ด
เออก็ยี่สิบเจ็ดนะก็ตอบยี่สิบเจ็ด
มันก็คือยี่สิบเจ็ด
เออก็แค่นี้เอง
ก็จะเท่ากับ r ส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะครับ n บวกด้วยหนึ่ง r นะครับจะเท่ากับหกสี่ หารด้วยหนึ่งร้อย n ก็จะคือสิบห้า บวกกับหนึ่งนะ บวกกับ บวกกับหนึ่งตรงนี้จะเป็นสิบหกนี้จะเป็นสิบหก สิบหกคูณหกสิบได้เท่ากับเก้าร้อยหกสิบ เก้าร้อยหกสิบหารด้วยหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะ ได้คำตอบเป็น เก้าจุดหก เก้าจุดหก อยู่ในช่วงที่เก้ากับช่วงที่สิบนะครับ ตำแหน่ง ที่เก้า ศูนย์จุดหก คูณกับศูนย์นะครับ ก็จะเป็นเก้าบวกศูนย์ก็จะเท่ากับเก้าตำแหน่งตำแหน่งที่เก้าก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดครับ
เขียนข้างล่างก็ได้
สี่หกสี่
สิบเท่ากับ
เท่ากับยี่สิบ
อ่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะข้อหนึ่ง P สิบห้านะคะเท่ากับ สิบห้าจุดแปด นะคะข้อสอง P ห้าสิบเท่ากับยี่สิบห้านะคะอ่ะข้อสาม P หกสิบเท่ากับยี่สิบเจ็ดค่ะ